ขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยา โดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้ เป็นฉากที่เบลล่า โป๊ปและบัว จะต้องเมาและเต้นกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งการจะต้องเต้นแบบเมาๆนั้น ก็ดูจะทำให้นางเอกอย่างเบลล่าขัดเขินอยู่ไม่ใช่น้อย แอะ คือ โอ้โอ้ โอ้ยตายตาย คุณพระช่วย แม่ลัทธา เบลล่าคะ จะเชื่อแล้วค่ะว่าเบลล่าเขินมากจริงจริง คุณผู้ชมคะในขณะที่เบลล่านั้น เต้นมันลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นนางเอก ก็ยังโชคดีที่พระเอกอย่างโป๊ปยังคงจดจำได้ว่าตัวเองเป็นพระเอกและรักษาภาพลักษณ์อย่างเต็มที่ คุณพระช่วยภาพลงภาพลักษณ์อะไรไม่มีทั้งนั้น เต้นสุดชีวิตไม่คิดถึงความเป็นพระเอกเหมือนกัน โอ้ย เต้นมันจนเท้ายันแก้วแตก เอ๊ะโทษนะคะ อันนี้คือแต่ละคนไม่ได้เก็บกดอะไรกันใช่ไหมคะเนี่ย
เต็มเหนียวไปเลยพี่ เต็มที่ไปเลยเธอ จริงจังพอใจใส่ให้เต็มพิกัด
คุณผู้ชมคะหลังจบจากฉากเต้นก็จะเป็นฉากที่โป๊ปต้องกระโดดลงสระและก็ดึงบัวกับเบลล่าตกลงสระไปด้วย แต่คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงสองสาวหรอกค่ะเจ๊คิดว่าเราควรหันมาห่วงพระเอกดีกว่า อ่ะขอภาพช้าอีกหนึ่งหน เออ นางเอกกดหัวสักขนาดนี้ แอะโทษนะคะเบลล่า อันนี้คือทำตามบท หรือว่าเป็นความเก็บกดส่วนตัวคะคุณเนาะอ๋อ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 ง
ดูเธอทำไมถึงทำกับฉันได้
คุณผู้ชมคะ เนื่องจากฉากตกน้ำนี้เป็นฉากสุดท้าย ดังนั้นเมื่อถ่ายทำเสร็จ นักแสดงแต่ละคนก็รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อจะได้กลับบ้านโดยเร็ว
หมดแล้วครับหมดแล้ว
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วยหนึ่ง
สองสาม
กลางกลางหนึ่งสองสาม
เย้
อุ้ย อุ้ยสองสาว
ว่าตายตายบ้านเบิ้ลอะไรเอาไว้ทีหลังค่ะแต่นาทีนี้ต้องเซลฟี่กันซะก่อนค่ะคุณผู้ชม โพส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  เอาเซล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 ฟี่
วันนี้มาเล่นน้ำกับสาวๆตอนดึก อุ้ย อุ้ยสองสาวเป็นไงสบาย
เล่นไม่รู้จักเก็บ
เล่นตอนตีอะไร
ตีหนึ่ง